ซอยร่มโพธิ์ซอย5นะครับ ตรงนี้เขียนว่าเทศบาลตำบลจอมทองนะครับ ว้าว ตรงนั้นมีเขียนป้ายอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ5 โมงประมาณ5:15นะครับ แสงกำลังสวยเลย จริงๆก็ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรหรอกครับ แต่ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เคยมาถ่ายรูปกับเพื่อนๆ รู้สึกว่าตรงนี้มันสวยอ่ะ แล้วตอนเย็นเนี่ยมาถ่ายรูปสวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ตรงนี้รถยนต์ผ่านได้นะครับ ได้ทีละ1คันนะครับ สวนไม่ได้ เรียกว่าอะไรดีล่ะ เครื่องร่อนเหรอ โอ้โห ขับต่ำมากเลยนะ ว้าว เอ๊ะมีคนนั่งหรือเปล่า ว้าวว้าว ขับใกล้มากเลย โอ้ ขับคนเดียวนะครับ ตรงนี้ถือเป็นวิวที่สวยมากเลยอ่ะ